สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ <coughs> วันอาทิตย์จิตแจ่มใส 1-8 เดือนมิถุนายน 2568 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ The Tower 9 ถ้วย และ 4 ถ้วย ว่าไงดี ว่าไงดี สัญลักษณ์ของไพ่ The Tower อะไรไม่ไหวไม่ไปต่อนะ อะไรไม่ไหวไม่ฝืนนะ ฟ้าผ่าหอคอยถล่มเนี่ยสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ใครมีหุ้นส่วน ระวัง แตกหักแตกแยก การหลอกการโกง คนฉลาดแกมโกง ไม่พอใจสร้างความเดือดร้อนรำคาญหงุดหงิด คนที่เป็นหุ้นส่วนกันมีโอกาสแตกแยกกัน คนทำงานประจำต้องระวัง ความหมายไพ่แบบนี้หมายถึงการออกจากงาน รวมไปถึงความขัดแย้ง ความรุนแรง ถ้าเรามั่นใจว่าเราถือไพ่เหนือกว่าออกเลย 9 ถ้วย 9 ถ้วยเนี่ยคือความภูมิใจ คือความมั่นใจ ไม่งอไม่แคร์อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่ที่อื่น สติปัญญามี ความรู้ความสามารถมี คือคนวันอาทิตย์จะมีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่งอ อยู่ดีๆลาออกเลย ทะเลาะกันวันนี้ออกวันนี้จบ เดี๋ยวนี้ไปเลย สิ่งสำคัญคืออะไร คือสี่ถ้วย เรื่องมาก จะไปแล้วแหละ แต่เรื่องมาก ที่ใหม่ไม่ดีเลยอาจารย์ มันอย่างนั้นอย่างนี้1 2 3 4 สี่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ข้อเสนอ เป็นไพ่โอกาส มีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ นั่งเลือกนั่งพิจารณา แต่มันไม่ดีสำหรับหนู มันยังไม่โอเค มันยังไม่ดีพอ คนวันอาทิตย์จะเกิดเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า เรื่องเยอะ เรื่องมาก เลือกแล้วเลือกอีก ที่ได้ไม่ดี ที่ดีไม่ได้ หวังเยอะหวังสูง อยากได้มากกว่านี้ อยากได้ที่ดีกว่านี้ ก็ปวดหัวนิดนึงนะคะ นะ สถานการณ์ก็ประมาณนี้แหละ ทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่างมีทางแก้ แต่อย่าเรื่องมากนะคะ ความรักก็เหมือนกัน ความรักเนี่ยกลัวจะมีปัญหานะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยระวังคนเจ้าชู้ แต่โชคดีคือเบื้องบนไม่ปล่อยให้คุณเป็นคนโง่ ใครที่มันจะมาหลอกคุณ ใครที่มันจะมาเจ้าชู้ใส่คุณเนี่ย ไอ้พวกมีเมียอยู่แล้วมีผัวอยู่แล้วโกหกคุณไปเป็นชู้ไปเป็นกิ๊กเขาเนี่ยไพ่ The Tower คือความลับแตกโป๊ะแตกนั่นไง กูรู้ทันมึง อะไรประมาณนี้ก็ถือว่า หงุดหงิดนิดนึง อารมณ์เสียนิดนึง แต่ก็ดีกว่าโดนมันหลอกปะ ไปไม่ได้ก็เทแค่นี้จบ เลือกเอา มีคนมาให้เลือกเยอะแยะ ก็เลือกเอาดีๆหน่อย แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะ สัปดาห์นี้จะหงุดหงิด ยังไม่มีอะไรดีๆเข้ามาเท่าไหร่สำหรับความรักและคนรัก รวมไปถึงคนมีคู่ก็เหมือนกัน ทะเลาะกันบ้านแตกได้เลยนะแก กรณีแรกคือความเจ้าชู้ คนวันอาทิตย์ที่อยู่ในสถานการณ์วังวนรักซ้อน ความเจ้าชู้หลายใจนู่นนี่ สันดานแก้ไม่หาย สันดานแก้ไม่หาย อย่าคาดหวัง อาจารย์เขารักหนู เขาต้องทำเพื่อหนูได้สิ อาจารย์เขาพูดแล้วเขาต้องทำได้ ถ้าทำได้แล้วเธอจะกอดอกเหรอ ถ้าเขาทำได้เธอจะนั่งกอดอกเหรอ อาจารย์ถึงบอกไง สันดานก็คือสันดาน ถามตัวเองก่อน จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถ้ารับได้ พอใจ อาจารย์หนูเลือกเขามาละ เขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานละ หนูทนได้ หนูโอเค หนูรับได้ หนูเข้าใจ หนูจะไม่คาดหวังอะไรจากเขา หนูจะไม่เปลี่ยนแปลงเขา โอเค ใช้ได้ แต่ถ้าอยากเอาชนะ อยากเปลี่ยนแปลงเขานู่นนี่ เลิกไปเลยตั้งแต่วันนี้ดีที่สุด บางคนอาจเกิดเหตุความขัดแย้งรุนแรงนะ ไพ่ใบนี้คือบ้านแตก ทะเลาะกัน ต้องระมัดระวังเรื่องความรักดีๆ เพราะว่าไพ่มันไม่ค่อยโอเค ก็ต้องบอกกันตามตรง ไม่โลกสวยนะ อาจารย์บอกอาจารย์เตือนเพื่อให้คุณระมัดระวังนะคะ การเงินมีเรื่องของการทำธุรกรรม 9ถ้วยอยากซื้ออะไร อยากซื้ออะไร อยากกู้อะไร อยากได้อะไร แต่ไพ่ใบนี้มันคือของเสียของต้องซ่อมนะ บางคนบอกอาจารย์หนูซ่อมไม่ไหวละ หนูขอกู้ซื้อรถใหม่ดีกว่า หนูจัดไฟแนนซ์รถใหม่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เสียตังค์ ถ้าซ่อมไม่ไหว อยากซื้อรถใหม่ซื้อค่ะ หรือบางคนบอกอาจารย์บ้านหนูหลังคารั่วฝนมาหนูนอนไม่ได้เลยน้ำเจิ่งนองเต็มบ้าน กู้เงินหรือขอสินเชื่อในการบูรณะปรับปรุง รีโนเวทบ้านใหม่ได้ มันจะมีเรื่องเสียตังค์อ่ะ ไพ่ใบนี้รถเสียอีกแล้ว ของใช้ในบ้านเสียอีกแล้ว เสีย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  ซ่อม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  ถ้าซ่อมจนเบื่อแล้วซื้อใหม่เลยค่ะ ซื้อแอร์ใหม่ เครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ ทีวีใหม่ หรือถ้าเป็นของใหญ่เนี่ย ก็ซื้อรถนะคะ ซื้อบ้าน ซ่อมบ้านนะ มันจะหงุดหงิดใจช่วงเนี้ย อะไรที่มันได้ไม่คุ้มเสีย ซื้อใหม่ดีที่สุด ซื้อใหม่แล้วภูมิใจนะ ขี่รถป้ายแดงนะ อะไรอย่างนี้นะ จะเป็นไปในลักษณะนั้น จริงๆการเงินน่ะ ส่วนใหญ่จะออกแนวไปทางเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน ออกแนวไปเรื่องของการทำสัญญา ทำธุรกรรม การขอสินเชื่อ เพราะมีรายจ่ายหลายอย่างต้องเสียต้องซ่อม แต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับมาให้คุณก็คือให้โชคให้ลาภ เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน เลขท้ายใบเสร็จอะไรพวกนี้เข้ามานะ โชคลาภก็ถือว่ามี แต่บางทีคนวันอาทิตย์อะไม่พอใจถูก2ตัวไม่เอาถูก3ตัวไม่เอาอยากถูกรางวัลใหญ่อยากได้รางวัลที่1ก็หงุดหงิดต่อไปนะคะจงพอใจกับสิ่งที่มีจงยินดีกับสิ่งที่เราได้รับสัปดาห์นี้มันจะเป็นจังหวะที่เราหงุดหงิดอารมณ์เสียกับอะไรหลายๆอย่างซ่อมอีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะโมโหก็ระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่ามันจะทำให้ บรรยากาศรอบข้างรอบตัวเราไม่มีความสุขนะคะ ทุกขลาภเสียเงินไปแล้วได้เงินมาหรือได้เงินมามีใช้มีจ่ายนะมันจะมีรายจ่ายปุบปับต้องระวัง อ่ะไพ่ Tower ไพ่บ้านแตกทำไมเราต้องแตกแยกอ่ะบูชาพญานาคสิคะกอดกันไว้รักกันนะสามัคคีกัน หมู่คณะ เพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวาร ลองบูชาดูเผื่อจะใจเย็นลงเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรเปลี่ยนความร้อนให้เป็นความเย็นเปลี่ยนความแตกความสามัคคีเป็นรักกันกอดกัน ความรักก็เหมือนกันคู่ไหนจะไม่รอดแล้วทะเลาะกันบ้านแตกตลอดลองกอดกันลองรักกันลองให้กำลังใจกันใครเจ้าชู้ใครมีมือที่สามนี่กอดกันนี่ บ่วงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของวงกลมมันไม่มีคนมาแทรกกลางได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ร้อนใจร้อนอารมณ์ไม่ดีความรักก็ไม่ดีที่ทำงานก็มีปัญหามีแต่คนอารมณ์ร้อนมีแต่จะทะเลาะวิวาท ลองเชื่ออาจารย์สักครั้งใครเก็บเงินไม่อยู่รายจ่ายเยอะการเงินรั่วไหลบูชาแล้วดี ชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีปลายทางย้ำส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บปลายทางอยากได้แคปหน้าจอแล้วทักหาบอกว่าอาจารย์หนูอยากบูชาชุดนี้ทักแชทมาได้เลยยินดีให้บริการยินดีจัดส่งนะ239 บาทสุขภาพระวังเลือดตกยางออกแก้เคล็ดเสริมดวงช่วงนี้ให้ไปบริจาคเลือดบริจาคโลหิตหรือบูรณะเมรุเผาศพ ระวังเลือดตกยางออกด้วยความร้อนของร้อนของมีคมตกจากที่สูงฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าต้องระวังรวมไปถึงปวด ปัญหาที่เกี่ยวกับช่องท้องดูดีๆก็แล้วกันอาจารย์เป็นกำลังใจให้ใครไม่สบายใจอยากเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์หรือทักแชทต๊อกต๊อกมาได้เลยยินดีให้บริการเปิดไพ่ยิปซี1คำถามเริ่มต้น39 บาทค่ะ